สวัสดีครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกดีใจไหมครับ เวลาที่ได้ทานผลไม้หวานๆฉ่ำๆแล้วคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสุขภาพของเรา เราทุกคนถูกสอนมาแบบนั้นใช่ไหมครับ ว่าผลไม้คือยาจากธรรมชาติ แต่ในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงอายุมาหลายสิบปี หมอได้เห็นความจริงที่น่าตกใจข้อหนึ่งครับ นั่นคือความตั้งใจดีที่จะกินผลไม้เพื่อสุขภาพกลับกลายเป็นตัวเร่งให้ไตวายเร็วขึ้นได้อย่างเงียบๆ หมอเห็นคนไข้มากมายที่สับสนว่าทำไมยิ่งดูแลตัวเอง ค่าไตกลับยิ่งแย่ลงในวิดีโอนี้ หมอจะเปิดเผยผลไม้4ชนิดที่ปลอดภัย และช่วยฟื้นฟูไตได้จริง และขอให้อยู่กับหมอจนจบนะครับ เพราะผลไม้ชนิดที่ 4 นั้นทรงพลังที่สุดมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องไปฟอกไตเลยก็ได้ ผมหมอจอนนี่ครับ และข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากงานวิจัยที่เชื่อถือได้ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน หมออยากรู้จริงๆครับว่ามีใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้าง ถ้าความสับสนที่หมอเล่าไปฟังดูคุ้นๆช่วยพิมพ์คำว่า ใช่ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ มันทำให้คนอื่นๆรู้ว่า เขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย มื้อที่1แอปเปิลผู้พิทักษ์ที่ถูกมองข้าม หลายครั้งที่หมอแนะนำให้คนไข้สูงอายุที่คลินิกทานแอปเปิลหลายคนจะทำหน้างางๆ แล้วถามกลับมาว่าแค่แอปเปิลเองเหรอครับหมอ มันเป็นผลไม้ที่ดูธรรมดามากใช่ไหมครับ หาซื้อง่าย มีอยู่ทุกที่ จนเราอาจจะมองข้ามพลังที่ซ่อนอยู่ของมันไป เรามักจะคิดว่าของดีต้องเป็นของหายากราคาแพง หรือต้องเป็นผลไม้จากต่างประเทศ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในผลไม้ธรรมดานี้ มันไม่ธรรมดาเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับไตของเราที่ทำงานหนักมาหลายสิบปี หัวใจสำคัญของแอปเปิลที่ทำให้มันกลายเป็นเพื่อนแท้ของไตเรานั้น ไม่ได้อยู่ที่รสชาติหวานอมเปรี้ยว หรือความกรอบอร่อยเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันอยู่ที่ส่วนประกอบ 2 อย่างที่ทรงพลังมาก อย่างแรกคือแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำมาก ซึ่งเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไต เพราะไตที่เริ่มเสื่อมสภาพจะไม่สามารถขับโพแทสเซียม ส่วนเกินออกจากร่างกายได้ดีเหมือนเดิม การทานผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำจึงเป็นการช่วยลดภาระให้ไตโดยตรง แต่สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่านั้น และเป็นพระเอกตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในแอปเปิลก็คือเส้นใยชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเพคตินครับ โดยเฉพาะในส่วนเปลือกของมัน คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ ในแต่ละวัน ร่างกายของเรามีของเสีย และสารพิษต่างๆ ที่ต้องถูกกำจัดออกไป ไตของเราก็ทำหน้าที่เหมือนโรงงานบำบัดน้ำเสีย ที่ต้องทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น โรงงานแห่งนี้ก็เริ่มเก่า เริ่มทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม ของเสียบางอย่างที่ควรจะถูกกรองออกไปกลับตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา และหนึ่งในของเสียที่อันตรายมากสำหรับคนเป็นโรคไตก็คือฟอสฟอรัสครับ ทีนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมากสำหรับพวกเราที่อายุมากขึ้น ก็เพราะว่าเมื่อไตของเราเสื่อมลง ความสามารถในการกรองฟอสฟอรัสส่วนเกินออกจากเลือดจะลดลงอย่างมาก ฟอสฟอรัสที่สูงเกินไปในเลือด มันร้ายกาจมากนะครับ มันไม่ได้แสดงอาการออกมาทันที แต่มันจะค่อยๆทำลายร่างกายเราอย่างเงียบๆ มันเป็นสาเหตุของอาการคันตามผิวหนัง อย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุทำให้กระดูกของเราเปราะบางแตกหักง่าย หรือที่เราเรียกว่าโรคกระดูกพรุน และที่น่ากลัวที่สุดคือมันจะไปจับกับแคลเซียมแล้วเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแดงของเราที่เคยยืดหยุ่นกลายเป็นท่อที่แข็งกระด้างซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างมหาศาลเลยครับและตรงนี้แหละครับที่เพคตินในเปลือกแอปเปิลเข้ามามีบทบาทสำคัญเพคตินเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำได้เมื่อเราทานเข้าไปมันจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กหรือฟองน้ำมหัศจรรย์ในลำไส้ของเราครับมันจะเข้าไปดูดซับและจับตัวกับฟอสฟอรัสส่วนเกินรวมถึงสารพิษอื่นๆไว้ก่อนที่สารเหล่านั้นจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็พามันออกจากร่างกายไปพร้อมกับอุจจาระ พูดง่ายๆก็คือ เพคตินช่วยดักจับของเสียตั้งแต่ต้นทางไม่ปล่อยให้มันเดินทางไปถึงไต มันจึงเหมือนมีผู้ช่วยมาแบ่งเบาภาระให้กับไตของเรา ทำให้ไตไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป มันไม่ใช่แค่คำพูดของหมอนะครับมีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมายืนยันเรื่องนี้งานวิจัยชิ้นสำคัญที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับอย่าง American Journal of Kidney Disease ได้ทำการศึกษาและพบข้อสรุปที่น่าสนใจมากครับว่า กลุ่มผู้ป่วยที่ทานใยอาหารจากผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ สามารถควบคุมระดับฟอสฟอรัสในเลือดได้ดีกว่า กลุ่มที่ทานใยอาหารน้อยถึง 23% เลยทีเดียวครับ นี่คือตัวเลขที่ชัดเจนมากมันแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการกินของเราสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพไตได้จริงๆหมอขอยกตัวอย่างคุณลุงสมชาย คนไข้ของหมอท่านหนึ่งอายุ72ปีตอนแรกที่คุณลุงมาหาหมอ ค่าครีเอตินีนของคุณลุงเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคุณลุงรู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย และกังวลใจมากว่าจะต้องฟอกไตในอนาคต หมอได้แนะนำเรื่องการควบคุมอาหารหลายอย่าง และหนึ่งในนั้นคือการให้คุณลุงลองทานแอปเปิลเขียววันละ1ผลทานพร้อมเปลือกทุกวัน ตอนแรกคุณลุงก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับท่านบอกว่ามันจะช่วยได้จริงแล้วหมอมันดูง่ายเกินไปแต่คุณลุงก็มีวินัยและทำตามอย่างสม่ำเสมอ3 เดือนผ่านไปคุณลุงสมชายกลับมาตรวจเลือดอีกครั้งผลที่ออกมาทำให้ทั้งคุณลุงและหมอดีใจมากครับค่าครีเอตินีนของคุณลุงคงที่ไม่สูงขึ้นไปกว่าเดิมและที่สำคัญคุณลุงบอกว่ารู้สึกมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นอาการเหนื่อยง่ายลดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าพลังของเพคตินในแอปเปิลนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยครับมันช่วยลดภาระของเสียที่ไตต้องจัดการทำให้ร่างกายโดยรวมรู้สึกดีขึ้น ดังนั้นหมอขอให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับทานแอปเปิลวันละ1ผลจะเป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับนั่นคือต้องทานทั้งเปลือกเพราะเพคตินส่วนใหญ่ที่เปรียบเสมือนยาวิเศษนั้นอาศัยอยู่ที่เปลือกของมันนี่แหละครับ ก่อนทานก็เพียงแค่นำไปล้างให้สะอาดอาจจะแช่ในน้ำผสมเบกกิ้งโซดาสักครู่เพื่อความสบายใจแล้วก็ทานได้เลย นี่คือความสวยงามของการดูแลสุขภาพด้วยอาหารครับเราไม่จำเป็นต้องไปหาอาหารเสริมราคาแพงหรือยาที่ซับซ้อนเสมอไป บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดก็อยู่ตรงหน้าเรา อยู่ในผลไม้ธรรมดาที่เรามองข้ามไปการทานแอปเปิลทั้งเปลือกทุกวัน จึงไม่ใช่แค่การทานผลไม้เพื่อความอร่อย แต่มันคือการลงทุนในสุขภาพระยะยาว เป็นการซื้อประกันชีวิตรายวันที่อร่อยที่สุดให้กับไตของเรา เพื่อให้ไตคู่นี้อยู่กับเราไปนานๆ อย่างแข็งแรงครับ ถ้าหากการทำลายไตเปรียบเสมือนไฟที่กำลังลุกลามอย่างช้าๆภายในร่างกายของเรา ไฟที่ว่านี้ก็มีตัวการสำคัญอยู่ 2 อย่างที่คอยเติมเชื้อเพลิงอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวการแรกคือการอักเสบ และตัวการที่ 2 คือความเครียดออกซิเดชันสองคำนี้อาจจะฟังดูยากไปสักหน่อยนะครับ หมอจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ ลองนึกถึงเวลาที่เราโดนมีดบาดนะครับ ผิวหนังบริเวณนั้นจะบวม แดง ร้อน นั่นคือการอักเสบแบบเฉียบพลันที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ถ้าการอักเสบนั้นไม่ยอมหาย มันเกิดขึ้นซ้ำๆอยู่ภายในร่างกายของเราเป็นปีๆ มันจะกลายเป็นการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งจะค่อยๆทำลายเซลล์และอวัยวะต่างๆของเราไปทีละน้อย และไตก็เป็นหนึ่งในอวัยวะที่อ่อนไหวต่อการอักเสบเรื้อรังนี้มากที่สุด ส่วนความเครียดออกซิเดชันก็คล้ายๆกับสนิมที่ค่อยๆ กัดกร่อนเหล็กครับ มันคือกระบวนการที่เซลล์ของเราถูกทำลายจากโมเลกุลที่ไม่เสถียรที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเสื่อมและความแก่ชราของเซลล์นั่นเอง แล้วเราจะต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น2ตัวนี้ได้อย่างไร คำตอบส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ในผลไม้เม็ดเล็กๆ สีน้ำเงินเข้มที่ชื่อว่าบลูเบอร์รี่นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้บลูเบอร์รี่กลายเป็นสุดยอดผลไม้สำหรับไต ไม่ใช่แค่เพราะมันมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่ต่ำมาก จนน่าทึ่งทำให้ปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับคนเป็นโรคไต แต่เป็นเพราะในเปลือกสีน้ำเงินเข้มของมันอัดแน่นไปด้วย สารชนิดหนึ่งที่ทรงพลังมาก ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับ สารตัวนี้คือสิ่งที่ทำให้บลูเบอร์รี่มีสีสันที่สวยงาม และมันก็คือสุดยอดอาวุธที่ธรรมชาติมอบให้เราเพื่อต่อสู้กับการอักเสบและความเสื่อมของเซลล์ แอนโทไซยานินทำงานเหมือนหน่วยรบพิเศษ หรือจะเรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเซลล์ไตเราก็ได้ครับ เมื่อเราทานบลูเบอร์รี่เข้าไปสารแอนโทไซยานินเหล่านี้จะเดินทางผ่านกระแสเลือด และมีความสามารถพิเศษในการเดินทางเข้าไปถึงเนื้อเยื่อไตของเราโดยตรง มันจะเข้าไปทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือมันจะเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยตรงช่วยลดสนิมที่กำลังกัดกร่อนเซลล์ไตของเรา และอย่างที่2ที่สำคัญมากคือ มันจะเข้าไปขัดขวางกระบวนการสร้างสารกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย เปรียบเสมือนการเข้าไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ภายใน ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังที่คอยทำลายไตของเราอย่างเงียบๆครับทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับคนสูงวัยอย่างเราๆมากเป็นพิเศษ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ระบบภูมิคุ้มกัน และการซ่อมแซมร่างกายของเราจะเริ่มทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเกิดการอักเสบเรื้อรังได้ง่ายขึ้น เราจึงรู้สึกปวดตามข้อ ปวดหลัง หรือรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีสาเหตุ การทานบลูเบอร์รี่จึงเหมือนการส่งทหารเข้าไปช่วยสงบ พายุภายในร่างกายที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ เมื่อการอักเสบลดลง ไตของเราก็จะมีความสงบสุข มีเวลาได้พักฟื้นและซ่อมแซมตัวเอง อาการต่างๆที่เราเคยเป็น เช่นอาการบวมตามข้อเท้า หรือความดันโลหิตที่สูงขึ้น ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามไปด้วย และที่สำคัญคือมันจะช่วยชะลอความเร็วในการเสื่อมของไตทำให้ค่าครีเอตินินของเราคงที่หรือไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนครับ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งชิ้นหนึ่ง ตีพิมพ์ใน Journal of Agricultural and Food Chemistry ซึ่งเป็นวารสารทางวิทยาศาสตร์อาหารชั้นนำ พบว่าสารสกัดแอนโทไซยานินจากบลูเบอร์รี่สามารถลดสารกระตุ้นการอักเสบ ที่ทำลายไตได้ถึง 47%ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่การบำรุงร่างกายธรรมดา แต่มันคือการรักษาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ หมอมีเรื่องราวของคนไข้ที่น่าประทับใจท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ ท่านชื่อคุณสมศรีเป็นอดีตคุณครูที่เกษียณแล้ว คุณสมศรีรักการดื่มน้ำผลไม้ปั่นเป็นชีวิตจิตใจ ทุกเช้าท่านจะต้องทำสมูทตี้ดื่ม แต่สูตรของท่านมักจะใส่กล้วย ส้ม หรือมะม่วงสุก ซึ่งล้วนแต่เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงทั้งสิ้น หลายปีผ่านไป ค่าไตของคุณสมเสรีก็ค่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆ จนท่านเริ่มรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง หลังจากที่เราได้พูดคุยกัน หมอไม่ได้ห้ามคุณสมสรีดื่มสมูทตี้ที่ท่านรักนะครับ แต่หมอแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนสูตรง่ายๆ โดยการนำผลไม้เดิมๆออกแล้วแทนที่ด้วยบลูเบอร์รี่แช่แข็งเพียงครึ่งถ้วยตวงผสมกับโยเกิร์ตและน้ำเปล่า ท่านทำแบบนี้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง 6 เดือนต่อมา สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับ เมื่อคุณสมสาลีกลับมาตรวจเลือดอีกครั้ง ผลปรากฏว่าอัตราการกรองของไตของท่านคงที่ไม่มีการเสื่อมถอยลงไปอีกเลยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี คุณสมโสรีจับมือหมอแล้วพูดด้วยน้ำตาคลอว่า หมอคะ ดิฉันรู้สึกเหมือนร่างกายมันเลิกรบกับตัวเองแล้ว มันสมบงจริงๆ คำพูดของคุณสมโสรีสะท้อนการทำงานของบลูเบอร์รี่ได้ดีที่สุดเลยครับ มันช่วยสงบพายุภายในร่างกายของเราจริง ๆ ดังนั้นคำแนะนำของหมอสำหรับผลไม้ชนิดที่ 2 นี้ก็ง่ายแสนง่ายเลยครับ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ลองหาบลูเบอร์รี่มาทาน ไม่ว่าจะทานสดๆ หรือจะใช้แบบแช่แข็งก็ได้นะครับ เพราะการแช่แข็งไม่ได้ทำลายสารแอนโทไซยานิน อันล้ำค่าของมันเลยแม้แต่น้อย ทานเพียงแค่ประมาณครึ่งถ้วยตวง 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะนำไปโรยบนข้าว อดตอนเช้า ผสมในโยเกิร์ต หรือจะทานเล่นๆ เป็นของว่างก็ได้ครับ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ อาจเป็นการมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับไตของคุณ พ่อคุณแม่เลยนะครับ ถ้าเรื่องราวของคุณสมศรีให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ ช่วยพิมพ์คำว่าสุดยอด ในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรากำลังสู้ไปด้วยกันครับ มื้อที่ 3 องุ่นแดง ยาฟื้นฟูจากธรรมชาติ เวลาที่เราพูดถึงองุ่นแดง หรือไวน์แดง สิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนึกถึงก็คือ มันดีต่อหัวใจใช่ไหมครับ เราได้ยินเรื่องนี้กันมานาน จนเป็นเรื่องที่คุ้นเคย แต่หมออยากจะบอกความลับที่สำคัญกว่านั้น ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปครับ พลังที่แท้จริงขององุ่นแดงนั้นอาจไม่ได้อยู่ที่การบำรุงหัวใจเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการเยียวยาไตของเราในระดับที่ลึกที่สุด ลึกถึงระดับเซลล์เลยทีเดียว นี่คือปัญหาที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งของวงการแพทย์ครับ เมื่อคนไข้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรัง พวกเขามักจะได้รับข่าวร้ายว่านี่คือโรคที่เป็นแล้วไม่มีทางหาย มีแต่จะค่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆ เป็นการเดินทางเที่ยวเดียวที่น่ากลัว แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหมอบอกว่าธรรมชาติได้ซ่อนกุญแจสำคัญที่จะช่วยไขประตูแห่งการฟื้นฟูนี้ไว้แล้ว กุญแจดอกนั้นซ่อนอยู่ในเปลือกบางๆ สีแดงเข้มหรือสีม่วงขององุ่นนี่แหละครับ ในเปลือกขององุ่นแดง มีสารมหัศจรรย์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเรสเวราทรอนครับ สารตัวนี้คือพระเอกที่ทำให้องุ่นแดงโด่งดังไปทั่วโลก แต่พลังของมันนั้นล้ำลึกกว่าที่เราคิดมาก เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่าในร่างกายของคนเรามียีนหรือรหัสพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้ว เมื่อเซลล์ของเราเสียหายหรืออักเสบ ร่างกายก็จะเปิดใช้งานยีนเหล่านี้ เพื่อทำการซ่อมแซม เปรียบเสมือนเรามีสวิตช์ซ่อมแซมตัวเอง อยู่ภายในร่างกาย แต่ปัญหาคือเมื่อเราอายุมากขึ้น สวิตช์ตัวนี้ก็เริ่มฝืด เริ่มขึ้นสนิม มันทำงานได้ไม่ดี เหมือนตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว กระบวนการซ่อมแซมตัวเองจึงช้าลง ความเสื่อมต่างๆ ก็มาเยือนเราได้ง่ายขึ้น นี่คือสาเหตุที่ทำไมไตของเราจึงเสื่อมลงตามวัย และนี่คือจุดที่เรสเวราทรเข้ามาแสดงอภินิหารครับ เมื่อเราทานองุ่นแดงเข้าไป สารเรสเวราทรจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และเดินทางไปทำหน้าที่ที่น่าทึ่งมาก นั่นคือมันจะเข้าไปปัดฝุ่น และเปิดสวิตช์ซ่อมแซมตัวเองที่กำลังฝืดอยู่ ให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะเข้าไปกระตุ้นโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าเซอร์ทูอิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่ควบคุมความแก่ชราและซ่อมแซม DNA ของเซลล์โดยตรง เมื่อสวิตช์นี้ถูกเปิดขึ้น เซลล์ไตที่กำลังอ่อนแอ หรือเสียหายจากการถูกโจมตีมานาน ก็จะได้รับสัญญาณให้เริ่มต้นกระบวนการซ่อมแซม และฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่แค่การชะลอความเสื่อมนะครับ แต่มันคือการกระตุ้นให้ร่างกายย้อนกลับกระบวนการทำลายล้างนั้นด้วยตัวเอง นี่คือความหวังที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่เป็นโรคไตครับ เพราะมันหมายความว่าภาวะไตเสื่อมอาจไม่ใช่การเดินทางเที่ยวเดียวที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เราสามารถที่จะช่วยให้ร่างกายของเรา หันหัวเรือกลับ และเริ่มต้นการเดินทางแห่งการฟื้นฟูได้ เรื่องที่หมอเล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นเพียงทฤษฎีลอยๆนะครับ แต่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งมายืนยัน งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ด้านโรคไตระดับโลกที่ชื่อว่า Kidney International Kidney International ได้ทำการศึกษาในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง และผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากครับ พวกเขาพบว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับสารเรสเวราทรอนในปริมาณที่เทียบเท่ากับการทานองุ่นแดงหนึ่งกำมือเล็กๆ ทุกวันเป็นประจำ มีการทำงานของไตดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึง 22% ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น 22% นะครับนี่ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยเลยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่สามารถวัดผลได้จริงเป็นการพิสูจน์ว่าการฟื้นฟูไตนั้นเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังเล็กน้อยที่หมอต้องเน้นย้ำไว้นะครับแม้องุ่นแดงจะเต็มไปด้วยประโยชน์ แต่ในความหวานของมันก็มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ด้วย ซึ่งหากทานมากเกินไปก็อาจจะไปรบกวนระดับน้ำตาลในเลือดและสร้างภาระให้ไตได้เช่นกัน ดังนั้น การควบคุมปริมาณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ คำแนะนำของหมอคือ ให้ทานในปริมาณที่พอเหมาะนั่นคือประมาณ1กำมือเล็กๆหรือนับเป็นผลก็ได้ครับประมาณ 15-20 ผลสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วที่จะได้รับประโยชน์จากเรสเวอราทรอลอย่างเต็มที่โดยไม่เสี่ยงต่อน้ำตาลที่มากเกินไป และเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดเหมือนกับแอปเปิลเลยครับคือต้องทานทั้งเปลือกเพราะสารเรสเวอราทรอลที่เปรียบเสมือนยาวิเศษนี้อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดในเปลือกของมันนี่แหละครับและหมอขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดว่ายิ่งองุ่นมีสีเข้มเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นสีแดงเข้มสีม่วงหรือสีดำ ก็จะยิ่งมีสารเรสเวอราทรอลมากกว่าองุ่นสี อ่อนอย่างองุ่นเขียวครับ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกอยากทานอะไรหวานๆเย็นๆชื่นใจแทนที่จะไปหาขนมหวานหรือของว่างแปรรูปลองเปลี่ยนมาเป็นองุ่นแดงหรือองุ่นดำเย็นๆสักหนึ่งกำมือดูนะครับทุกคำที่คุณเคี้ยวเข้าไปไม่ได้เป็นเพียงแค่การทานของว่าง แต่เป็นการมอบยาฟื้นฟูชั้นเลิศให้กับไตของเรา เป็นการส่งข้อความไปบอกร่างกายว่าเรามาช่วยกันซ่อมแซมตัวเองกันเถอะครับหมุกที่4สับปะรดเอนไซม์สลายการอักเสบ หลายคนมักจะมองข้ามสับปะรดไปนะครับคิดว่าเป็นแค่ผลไม้และรสหวานกินเพื่อความสดชื่นเท่านั้นแต่ความจริงแล้วมันคือพันธมิตรของไต ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ในสับปะรดสดนั้นมีเอนไซม์มหัศจรรย์ที่ชื่อว่าโบมิเลนอยู่ความพิเศษของมันคือความสามารถในการเข้าไปย่อยสลายหรือทำลายโปรตีนที่ก่อให้เกิดการอักเสบซ่อนเร้นอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเรา และยังช่วยลดการเกิดพังผืดหรือแผลเป็นในเนื้อเยื่อไตได้อีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญกับผู้สูงวัยเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเรามักจะเจอปัญหาเรื่องการบวมน้ำหรืออาการตัวบวมตามมือตามเท้าได้ง่าย สับปะรดนี่แหละครับคือตัวช่วยชั้นดีจากธรรมชาติเอนไซม์โบมิเลนจะเข้าไปจัดการกับอาการอักเสบที่เป็นต้นเหตุช่วยลดอาการบวมตามข้อบรรเทาอาการท้องอืดแน่นท้องและเมื่อร่างกายลดการอักเสบลง สิ่งที่คุณจะรู้สึกได้ทันทีก็คือความรู้สึกมีพลังและกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น เรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับมีงานวิจัยจากวารสาร Biotechnology Research International ที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าโบรมีเลนสามารถลดสารชี้วัดการอักเสบในร่างกายได้ถึง 42% นี่เป็นตัวเลขที่สูงมาก ดังนั้นวิธีการง่ายๆที่เราจะนำสิ่งดีๆนี้เข้ามาในชีวิต ก็คือการทานสับปะรดสดประมาณครึ่งถึง1ถ้วย สัปดาห์ละ2ถึง3ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ และข้อนี้สำคัญมากต้องเป็นสับปะรดสดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แบบกระป๋องที่แช่อยู่ในน้ำเชื่อมหวานๆมีใครในที่นี้เพิ่งรู้ความลับของสับปะรดข้อนี้บ้างครับ ถ้าเพิ่งรู้พิมพ์คำว่าว้าวลงมาในช่องแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงพลังของผลไม้ที่ช่วยปกป้องไตของเราแล้ว แต่ความรู้จะมีพลังก็ต่อเมื่อเรานำไปลงมือทำเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้หมอมีคำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับ อะไรคือคำสัญญาสักหนึ่งข้อที่คุณจะมอบให้กับตัวเอง หลังจากดูวิดีโอนี้จบ อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ อย่างเช่น พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มวันด้วยแอปเปิลทั้งเปลือก หรือสัปดาห์นี้ ฉันจะลองทานสับปะรดสดดู หรือแม้กระทั่ง ฉันจะบอกเรื่องนี้กับเพื่อนบ้าน ก็ได้ครับ ได้โปรดนะครับ แบ่งปันคำสัญญาของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ มาสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน เพื่อที่จะได้เริ่มต้นก้าวแรกไปพร้อม ๆ กันนะครับ และถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจจากเวลาที่เราใช้ร่วมกันในวันนี้ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ และเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่พลาดการเดินทางดูแลสุขภาพไปกับเรา และไม่พลาดวิดีโอดีๆ แบบนี้อีก กดปุ่มติดตามไว้นะครับ มันไม่ใช่แค่การติดตาม แต่มันคือการเข้าร่วมครอบครัวคนรักสุขภาพของเรา ที่จะแข็งแรงและมีความสุขไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ลองนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณรัก คนที่คุณห่วงใย คนที่จำเป็นต้องได้ยินข้อความนี้ และช่วยแบ่งปันวิดีโอนี้ให้เขาด้วยนะครับ คุณอาจจะกำลังเปลี่ยนชีวิตของเขาก็ได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ